ถ้าคุณผู้ชมไปดูบนโลกออนไลน์ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาจะมีคำถามหนึ่งที่หลายๆคนขึ้น status แล้วก็โพสต์คือราคาน้ำมันไทยจะลงกี่โมง
ครับ
เพราะว่าราคาตลาดโลกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่นักลงทุนคลายความกังวลเรื่องของสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางที่ดูจะไม่ได้ส่งผลกระทบและอาจจะไม่บานปลายไปมากกว่านี้แต่ในขณะเดียวกันราคาบ้านเรายังนิ่ง
อืม
ยังไม่ขยับ
ใช่
ยังไม่เปลี่ยนเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับไม่เปลี่ยนที่ว่านอกจากราคาน้ำมันแล้วก็คือเรื่องของค่าบริษัทค่าโดยสารค่าบริการของพี่ๆวินจักรยานยนต์รับจ้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับวินจักรยานยนต์รับจ้างเองบอกว่าแม้ว่าราคาน้ำมันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นแต่พวกเขาเองยังคงแบกรับภาระนี้เอาไว้ไม่ขึ้นค่าโดยสารนะครับ ปัญหาราคาน้ำมันแพงที่อาจจะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดคืออยู่ที่ลิตรละ สามสิบเก้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์แล้วนะครับราคาที่เพิ่มขึ้นมันก็ส่งผลต่อต้นทุนโดยตรงนะครับคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่จังหวัดสงขลานักข่าวไปเจอมาครับพี่วินเขาก็บอกว่ายังคงเก็บราคาเดิมเพราะว่า
ค่ะ
อืม
รู้สึกเกรงใจลูกค้ายังคงยืนราคายืนพื้นนะครับยี่สิบ บาทแต่ถ้าเกิดเกินสามกิโลเมตรก็จะคิดราคาสามสิบ บาทเหมือนเดิมนี่แหละ คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้เคยเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเนี่ยหนึ่งร้อยบาทโอ้โหบางทีนี่เต็มถังล้นถังเลยอ่ะ
ล้นถัง เออ
อืม
เวียนแล้วก็วิ่งได้สองวันเต็มแต่ตอนนี้เติมหนึ่งร้อยบาทได้ประมาณครึ่งถังนิดๆแล้วก็วิ่งได้แค่ครึ่งวันเท่านั้นเองครับ
มีผลกระทบการที่ว่า หารายได้มันลดลงการใช้การใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นและของงอมันขึ้นราคาเยอะด้วยครับ พอน้ำมันขึ้นก็อะไรก็ขึ้นก็ขึ้นตามไปหมดเลย พอรายได้มันก็ไม่ดีขึ้นเลย แต่ว่าเราใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากครับในครอบครัวก็ ตอนนี้คือประหยัดนะประหยัด ประหยัดแต่ว่ามันก็ประหยัดก็มัน กับรายได้เรามันไม่ดีขึ้นเลยครับไม่ดีขึ้นและตอนนี้ มีลูกค้าประจำนั้นนั้นเลยครับถ้าเราปรับราคาขึ้นเขาจะไม่มาขึ้นเลยครับ
เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าพี่เขาบอกว่าเริ่มเก็บที่ยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบ
ค่ะ
บาทพี่เขาบอกว่าคือระยะสองกิโลเมตรนะ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเกินกว่านั้นก็จะบวกขึ้นมาตามระยะทางแหละสามสิบบาทสี่สิบบาทแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคือเติมน้ำมันมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยโอ้โหมันวิ่งได้นิดเดียวอะครึ่งวันเท่านั้นเอง
ค่ะ ราคาน้ำมันแตะ ๆ สี่สิบ บาทต่อลิตรเนี่ยค่ะแล้วก็อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
สี่สิบ ด้วย เราจำได้ว่าเราเคยพูดถึงคำว่า สี่สิบ เนี่ย เลขสี่เนี่ย
ครับ
ครับ
สักมา สักระยะหนึ่งแล้ว
ใช
เป็นไป่ได้หรือเปล่า
ใช่
น้ำมันจะปรับลดลงพร้อมกับอุณหภูมิ
อา
อ๋อ ลงมาอยู่เลขสามแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่เลขสี่เนี่ยผมนึกถึงอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่าแรงขั้นต่
เออใช่สี่ร้
อาสี่
ำ
อยบาท
ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทไง
อืม
ครับ
แต่ สี่ร้อย บาทยังไม่มา จะมาอาจจะตุลานู่นต้อง
ครับ
ค่ะ
รอก่อนนะครับ ส่วนแนวโน้มเรื่องของราคาน้ำมันยังคงต้องจับตาต่อเนื่องนะครับ นายวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.เปิดเผยว่าสนพ.ติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกก็พบว่าราคาตอนนี้ยังผันผวนอยู่ จากการที่นักลงทุนคลายความกังวลอุปทานน้ำมันดิบตึงตัว หลังพบว่าอุปทานน้ำมันดิบในตะวันออกกลาง ยังไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การโจมตีระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนะครับ แต่ยังต้องจับตามาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมของสหรัฐต่ออิหร่าน ที่กำหนดผ่านวุฒิสภาในสัปดาห์นี้ ซึ่งอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยสูงขึ้น รวมทั้งอุปทานจากเวเนซุเอลาครับที่มีแนวโน้มลดลงด้วยหลังจากที่สหรัฐไม่ต่ออายุใบอนุญาตผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันของเวเนซุเอลาซึ่งสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา มาดูฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของบ้านเรานะครับ ณ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา กองทุนมีทรัพย์สินรวม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณผู้ชมดูช่องหนี้สินครับหนี้สินกองทุนเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ตอนนี้ฐานะกองทุนคือสุทธิเนี่ยติดลบ หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทเลยนะครับ แบ่งเป็นติดลบจากบัญชีน้ำมัน หกหมื่น กว่าล้านบาท แล้วก็บัญชีของ แอล พี จี อีกประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยครับ
ที่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงถือว่าเป็นกองทุนหลักๆที่ดูแลราคาน้ำมันอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ